การที่เราไปคบค้าสมาคมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบัณฑิตกับคนพาลนั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิตมีผลต่อนิสัยของเราอย่างไรท่านได้ยกตัวอย่างเรื่องราวของนกแขกเต้า นะเรื่องลูกของนกแขกเต้านะ เอาไว้อย่างนี้ดังได้สดับมาในอดีตกาลมีลูกนกแขกเต้าสองตัวพี่น้องในป่างิ้วใกล้สานุบรรพต และในด้านเหนือลมแห่งภูเขามีบ้านที่อยู่อาศัยของโจรห้าร้อย คือในในภูเขาสานุเนี่ย ท่านบอกว่าด้านเหนือลม มี เป็นที่เขาเรียกว่าชุมโจรหรือว่าเป็นที่อยู่ของหมู่บ้านโจรประมาณห้าร้อยคนทางด้านใต้ลมมีอาสมที่อยู่ของฤาษีห้าร้อย เหนือภูเขาไปเนี่ยเป็นที่อยู่ของโจรใต้ฝั่งใต้ของภูเขาเป็นที่อยู่ของฤาษี ในเวลาที่ปีกนก ในในเวลาที่ขนปีกลูกนกแขกเต้ายังไม่ออกเกิดลมหัวด้วนขึ้นคำว่าลมหัวด้วนก็คือลมลมหมุนลมพายุหมุนนั่นเอง ลูกนกทั้งสองนั้นถูกลมพัดไปตกตัวละแห่ง ในสองตัวนั้นตัวหนึ่งตกในระหว่างอาวุธในบ้านในบ้านโจรเพราะเหตุที่ตกนี้นั้นพวกโจรจึงขนานนามว่าสติคุมพะ พูดง่ายว่า ตกอยู่ท่ามกลางหอกดาบเลยถูกลมหมุนหมุนหมุนไปลูกนกตัวหนึ่งไปตกในเรือนคลังของที่เก็บดาบเก็บอาวุธของโจร จึงตั้งชื่อว่าสติคุมพะ แล้วก็เจริญเติบโต ในระหว่างโจรนั้นพูดง่ายว่าโจรก็เลี้ยงไว้เห็นลูกนกมาก็น่ารักก็เลี้ยงเอาไว้ ตัวหนึ่งตกในระหว่างดอกไม้ที่ชายหาดใกล้อาสมเพราะเหตุที่ตกในที่นั้น พวกฤาษีจึงขนานนามว่าปุพกะ เจริญในระหว่างเหล่านั้นก็คือ พอไปตกอยู่ในพุ่มไม้พุ่มดอกไม้ริมชายริมฝั่งชายหาด ฤาษีไปเจอเข้าก็เห็นสงสารจับมาเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อว่า ปุพกะแปลว่าเจ้าลูกนกดอกไม้ คราวนั้นพระราชาทรงพระนามว่าปัญจาละในพระนครชื่ออุตรปัญจาละ ทรงประดับเครื่องอลังการพร้อมสับเสด็จทรงรถไปป่าเพื่อล่าเนื้อมีพระราชโองการดำรัสสั่งว่า เนื้อหนีไปทางด้านของผู้ใดผู้นั้นแลต้องถูกปรับดังนี้แล้วได้เสด็จลงจากรถทรงถือธนูประทับยืนอยู่ณที่กำบัง คือในสมัยนั้นน่ะกษัตริย์ปัญจาละก็พาข้าราชบริพารพวกมหาอมาตย์บัณฑิตทั้งหลาย ที่อยู่ใกล้ชิดของพระองค์เนี่ยปุโรหิตทั้งหลายเนี่ย พากันไปล้อม ล้อมลูกเนื้อ ล้อมป่าไว้แล้วก็ ล่าสัตว์ถ้าสัตว์หนีไปทางคนไหนกลุ่มไหนคนนั้นจะถูกปรับ แม้แต่กษัตริย์เองก็ลงไปไล่ล่ากับเขาเหมือนกันแอบอยู่ในที่กำบัง ขณะนั้นเนื้อทรายตัวหนึ่งเมื่อพวกมนุษย์ฟาดพุ่มแห่งละเมาะไม้อยู่ก็ลุกขึ้นตรวจดูทางจะไปเห็นว่าสถานที่พระราชาประทับอยู่เท่านั้นว่างจึงบ่ายหน้าทางนั้นวิ่งหนีไปแล้ว คือ แอบซุ่มอยู่ไอ้เนื้อทรายหรือว่า เก้งกวางเนี่ย มันเห็นว่าตรงทางนั้นอ่ะไม่เคยไม่มีคนยืนอยู่มันมันไม่รู้ว่ากษัตริย์แอบซ่อนอยู่ ก็เลยวิ่งเตลิดออกไปทางนั้นกษัตริย์นั้นยิงไม่ทันเอาธนูยิงไม่ทันเนื้อก็เลยวิ่งหนีไปได้ วิ่งหนีไปได้มนุษย์ทั้งหลายก็ทำการเยาะเย้ยพระราชาท้าวเธอทรงตั้งพระราชฤทัยว่าจักจับให้ได้ในบัดนี้จึงเสด็จขึ้นรถทรงติดตามเนื้อไปโดยเร็ว โอ้มันอายอายข้าราชบริพารโอ้โหปล่อยหนีไปได้อย่างไรคิดเลยว่าจะต้องจับเอามาแก้หน้าให้ได้ ก็ ขึ้นรถตามตามเนื้อตัวนั้นไป พวกบุรุษไม่อาจติดตามพระองค์ได้พระราชามีนายสารถีเป็นที่สองไม่พบเนื้อแล้วเสด็จกลับทรงสนานพระและเสวยน้ำณลำธารอันน่ารื่นรมแล้วบรรทมใต้ร่มไม้ในที่ใกล้บ้านโจร ตามไปตามไปไม่ทันไม่ทันจนกระทั่งเหนื่อยเหนื่อยก็หยุดพักดื่มน้ำนะดื่มน้ำดื่มท่าอะไรเรียบร้อยก็นอนพักกันใต้ต้นไม้แต่ต้นไม้ที่พักนั้นมันอยู่ใกล้กับที่หมู่บ้านของโจร คราวนั้นโจรทั้งหมดเข้าป่ากันหมดภายในบ้านเหลืออยู่แต่นกสติกุมภะกับคนทำครัวคนหนึ่ง นกสติกุมภะออกจากบ้านพบพระราชาบรรทมแล้วอย่างนั้นจึงกลับเข้าบ้านพูดกับคนทำครัวด้วยภาษามนุษย์ว่า พวกเราช่วยกันปลงพระชนพระราชาเอาผ้าและอาภรณ์ของพระองค์จับพระองค์ที่พระบาทแล้วลากมาเอากิ่งไม้ปิดซ่อนเสียณส่วนข้างหนึ่ง พระราชาตื่นบรรทมทรงได้ยินถ้อยคำนั้นทรงทราบว่าที่นี่มีภัยเฉพาะหน้าตกพระทัยเสด็จขึ้นรถทรงหนีจากที่นั้นไปถึงอาสมแห่งพวกฤาษี โอ้โหนี่เป็นนกนะนกลูกนกแขกเต้า ถูกโจรสอนจนกระทั่งนิสัยเนี่ย คิดแต่จะฆ่าอย่างเดียว บินไปเจอพระราชาประทับ บรรทมหรือนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ด้วยความที่เป็นนก ได้รับการถ่ายทอดนิสัยโจรมาก็บินกลับไปบอกคนทำครัว บอกเนี่ยเราช่วยกันฆ่าพระราชาเอาเครื่องประดับเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ แล้วก็ฆ่าเสร็จแล้วก็เอากิ่งไม้ ปิดบังเอาไว้ซ่อนเอาไว้ซ่อนศพเอาไว้ แต่เสียงนั้นน่ะได้ยินเจิดแจ้วมากระทั่งพระราชาตื่นขึ้นมารู้ว่าตัวนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับพระองค์ก็เลยขึ้น รถแล้วก็หนีไปหนีไปทางทิศใต้ก็ไปเจออาสมของฤาษี คราวนั้นพวกฤาษีไปเพื่อต้องการผลไม้น้อยใหญ่ในอาสมคงอยู่แต่นกปุพกะตัวเดียว นกนั้นเห็นพระราชาแล้วได้ทำปฏิสันถานโดยในเป็นต้นว่า โอ้ตอนนั้นท่านฤาษีก็พากันไปหาผลหมากรากไม้เหลือนกเฝ้ากุฏิเฝ้าอาสมไว้ พอเห็นพระราชาเท่านั้น ด้วยความที่ฤาษีนั้น สวดมนต์เจริญภาวนาสอนนกนั้นให้เป็นนกที่มีนิสัยเรียบร้อยพอเจอพระราชาเท่านั้น นกก็กล่าวปฏิสันถานเลย ขอเดชะพระมหาราชเจ้า พระองค์เสด็จมาดีแล้วพระองค์ไม่ได้เสด็จมาร้ายโหเห็นอาการรู้เลยว่าโอ้พระราชานี้เสด็จมาดี ไม่ได้เสด็จมาร้ายพระราชาทรงเลื่อมใสในปฏิสันถานของนกนั้นทรงสรรเสริญนกปุพกะทรงตำหนินกสติกุมภะนอกนี้ด้วยพระดำรัสว่า นกนี้ดีหนอเป็นชาตินก แม้เป็นนกแต่ทรงธรรมอย่างเยี่ยมเพราะว่าเป็นแม้เป็นลูกนกเนี่ยแต่ก็มีคุณธรรมอย่างยอดเยี่ยม ส่วนนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่งนั่นพูดแต่คำมักได้ คือเปรียบให้เห็นว่าโอ้นกประเภทเดียวกันเป็นลูกนกแขกเต้าเหมือนกัน แต่ตัวหนึ่ง ทรงธรรมพูดแต่คำดีมีคุณธรรมแต่นกอีกตัวหนึ่งพูดแต่คำมักได้คือพูดแต่คิดจะฆ่าแต่เอาทรัพย์สมบัติพระองค์ นกบุพกะได้ฟังคำนั้นจึงทูลว่าขอเดชะมหาราชเจ้าข้าพระองค์ร่วมมารดาเดียวกันกับนกนั้นแต่เขาเติบโตในสำนักคนไม่ดีคนพวกนั้นแนะนำแล้วด้วยโจรธรรม ข้าพระองค์เติบโตแล้วในสำนักของพวกคนดีคนคนเหล่านั้นแนะนำแล้วด้วยฤาษีธรรมเหตุนั้นข้าพระองค์ทั้งสองจึงเป็นผู้ต่างกันโดยธรรม โอ้นกนี่รู้ด้วยนะว่าตนเองเกิดมาจาก ครอบครัวเดียวกับนกตัวนั้น แล้วก็รู้ได้ว่า นกตัวนั้นนะถูกโจรสอนจนกระทั่งนิสัยเปลี่ยนไปอย่างนั้นส่วนตนเองอยู่กับฤาษีฤาษีสอนจนกระทั่ง นิสัยของความเป็นบัณฑิตนั้นนิสัยของคนมีคุณธรรมก็ซึมซาบซึมซาบเข้าไปในจิตใจของตนเอง เมื่อจะแสดงธรรมแด่พระราชาได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ข้าแต่พระราชาก็คนคบ ก็คนคบคนชนิดใดๆเป็นคนสงบหรือไม่สงบมีศีลหรือไร้ศีลก็ตามเขาย่อมตกไปสู่อำนาจของคนชนิดนั้นแหล บอกไว้ชัดเจนว่า ถ้าเราไปคบกับคนที่มีกิริยาอาการสงบเรียบร้อยเราก็จะมีอาการกิริยาสงบเรียบร้อยตาม ถ้าไปคบคนที่มีศีลก็มีศีลตาม บุคคลทำคนเช่นใดให้เป็นมิตรและเสพสนิทกับคนเช่นใดเขาก็เป็นคนเช่นนั้นแลเพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้นคนชั่วใครคบเข้าก็เปื้อนคนคบใครแตะต้องเข้าก็เปื้อนผู้อื่นซึ่งเป็นผู้แตะต้องซึ่งไม่ได้เปื้อนมาแต่เดิมดุจลูกศรอันร้ายที่กำซับด้วยยาพิษก็พลอยติดแล่งไปด้วย อันนี้เปรียบเทียบไปเห็นว่าคนชั่วเนี่ย แม้เราเข้าไปคบค้าสมาคมนิสัยชั่วๆนั้นก็จะค่อยซึมซับเข้าไปในจิตสันดานของเราทำให้เรากลายเป็นคนชั่วท่านเปรียบเทียบเหมือนกับลูกศรที่มันดูดเอายาพิษเข้าไป แม้มันลูกธนูเนี่ย ที่เขาเอาไปแช่ยาพิษ ขนาดว่า จุดเริ่มต้นจริงๆมันไม่มีพิษแต่พอเอาไปแช่ยาพิษก็กลายเป็นลูกศรที่มียาพิษ แล้วก็พอเอาไป ยิง พอเอาไปพาดกับแหล่งแหล่งก็คือ ตัวคันของลูกศรท่านบอกว่ายาพิษนั้นก็จะเปื้อนไปที่ คันลูกศรนั้นด้วย เพราะกลัวจะพลอยเปื้อนธีรชนจึงไม่ควรมีคนชั่วเป็นสหายเสียเลยคนห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าคาแม้ในใบแม้ในใบหญ้าคาก็พลอยเหม็นฟุ้งไปด้วยฉันใดการคบกับคนพาลก็ฉันนั้น อันนี้นกเนี่ยสรุป เป็นเหมือนเป็นคาถาหนึ่งเพื่อเป็นพระคาถาเพื่อให้ พระราชานั้นเข้าใจชัดเจนว่าการที่ไปคบค้าสมาคมกับคนพาลแม้เราไม่ได้เป็นคนพาลมาก่อนเป็นคนดีๆนี่แหละพอคบคนไม่ดีเข้านิสัยที่ไม่ดีก็จะค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตใจของเราส่วนการที่ ไปคบกับคนดีนั้นนิสัยดีๆก็ค่อยๆซึมซับเข้าไป เปรียบเทียบไม่เห็นระหว่างคนชั่วกับคนดีคนพาลกับบัณฑิตใครคบคนพาลก็พาลไปหาผิดใครคบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาผลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นกแขกเต้าลูกนกแขกเต้านั้น ได้ขยายความให้กับ พระราชาผู้นั้นฟัง พระราชาทรงเลื่อมใสในธรรมกถาของนกนั้นทาง ทรงไหว้ฤาษีทั้งหลายผู้มาถึงแล้วตรัสว่าท่านผู้เจริญเมื่อท่านทั้งหลายจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้าก็จงอยู่ในพระนครของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้วเสด็จไปยังพระนครพระราชทานอภัยแก่นกแขกเต้าทั้งหลายโปรดให้คณะฤาษีผู้มาในพระนครนั้นอยู่ในพระราชอุทยานทรงบำรุงจนตลอดพระชนมาจนตลอดพระชนชีพ ทรงบำเพ็ญทางไปสวรรค์เต็มที่แล้วส่วนนกปุพกะ ปุพกะนะอยู่ในป่า เมื่อถึงเวลาก็ ตายไปตามตามวาระของนกตัวนั้นเรื่องนกแขกเต้าท่านบอกว่ามาในอากาศแห่งสันติคุมพระชาดกในวีสตินิบาต นี่เป็นการขยายความให้เห็นระหว่าง คนพาลกับบัณฑิตให้เห็นระหว่าง ลูกนกที่เกิดใน สังคมของโจรกับลูกนกที่เกิดในสังคมของนักบวชหรือฤาษีก็มีอัธยาศัยนิสัยแตกต่างกันไปอย่างนี้